สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้น ป .สี่ ทุกคนเลยนะคะ วันนี้วิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณนะคะ คุณครูก็จะมาสอนเกี่ยวกับการทำงานของคอมพิวเตอร์เหมือนเดิมนะคะ เข้าเรื่องเลยละกันนะคะ เมื่อมนุษย์จะทำงานอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ เราจะต้องมีลำดับการทำงาน ซึ่งออกแบบไว้อย่างเป็นขั้นเป็นตอนนะคะ เช่นเดียวกับคอมพิวเตอร์เลยนะคะ หากต้องการให้ทำงานในลักษณะใดนะคะ ก็จะต้องมีโปรแกรมที่ออกแบบการทำงานอย่างเป็นขั้นเป็นตอนมาให้คอมพิวเตอร์ทำงานตามที่ได้ออกแบบไว้นะคะ ตัวอย่างนะคะ ถ้าเกิดต้องการเขียนโปรแกรมให้คอมพิวเตอร์บวกเลขตัวเลขสองจำนวนนะคะ ระหว่าง สิบ กับ ยี่สิบ นะคะ เราจะออกแบบขั้นตอนการทำงานอย่างไรนะคะ เขียน flowchart ออกมาก็ได้แบบนี้นะคะ เริ่มต้นเลยนะคะ เริ่มต้น แล้วเราก็จะรับค่า สิบ ใช่ไหม เขาให้บวก สิบ กับ ยี่สิบ ใช่ไหมลูก เราก็จะรับค่า สิบ ทางคีย์บอร์ดนะคะ เอามาเก็บไว้ใน x x y นี่เราเอาเป็น มันเป็นตัวแปรที่เราจะเก็บจำนวนนะคะ ต่อไปเราจะรับค่า ยี่สิบ มาทางคีย์บอร์ดเหมือนกัน แต่เข้ามาเก็บไว้ใน y นะคะ สิบ มาเก็บไว้ใน x ยี่สิบ มาเก็บไว้ใน y นะคะ แล้วเราก็นำค่าที่รับเข้ามาเนี่ยคือ x กับ y ใช่ไหมนะคะ เรากำหนดตัวแปรคือ x กับ y ใช่ไหมลูก x กับ y คือ x คือ สิบ y คือ ยี่สิบ ใช่ไหมคะ เราก็นำ x กับ y มาบวกกันแล้วไปเก็บใน z นะคะ ตัว z ก็คือตัวแปรของคำตอบ สิบ กับ ยี่สิบ ใช่ไหมคะ โอเคนะคะ แล้วก็นำค่าผลบวกคือ z เนี่ยมาแสดงทางจอภาพนะคะ แล้วก็จบ การสั่งให้คอมพิวเตอร์ทำงานนะคะ ก็จะคล้ายกับการทำงานของมนุษย์เลยนะคะ การเขียนโปรแกรมจะต้องวาง storyboard ซึ่งหมายถึงลำดับขั้นตอนการทำงานทีละขั้นตอนนะคะ การออกแบบขั้นตอนการทำงานนี้เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอัลกอริทึมนะคะ ซึ่งเราเขียนออกมาเป็นแผนภาพความคิดนะคะ หรือเขียนลำดับขั้นตอนเป็นคำพูด เพื่อให้เข้าใจการทำงานนะคะ หากผลลัพธ์ออกมามีค่าผิดพลาด เราอาจตรวจสอบอัลกอริทึมได้เช่นกัน อ่า วันนี้พี่นกถามว่าการทำงานของคอมพิวเตอร์เหมือนกับการทำงานของสมองของมนุษย์เราหรือไม่ คำตอบนี่ไงนะคะ การสั่งให้คอมพิวเตอร์ทำงานก็จะคล้ายการทำงานของมนุษย์เลยนะคะ การเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะคะ เป็นการสร้างลำดับของคำสั่งให้คอมพิวเตอร์ทำงานนะคะ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ตามที่เราต้องการ การเขียนคำสั่งให้โปรแกรมทำงานนั้นก็ทำได้หลายวิธีนะคะ เช่นเว็บไซต์สำหรับการฝึกเขียนโปรแกรม นี่นะคะ ก็จะมีเว็บไซต์ตัวอย่างมาก็คือเป็นเว็บไซต์ เอช ที ที พี code dot org นะคะ เราจะใช้ซอฟต์แวร์สำหรับเขียนโปรแกรมเช่น Scratch นะคะ นักเรียนรู้จักไหม การเขียนโปรแกรมด้วย Scratch นะคะ หรือการเขียนโปรแกรมด้วยภาษาระดับสูง ซึ่งการเขียนโปรแกรมนั้นจะต้องคิดหรือเขียนอัลกอริทึมของโปรแกรมที่จะให้ทำงานตามที่ต้องการออกมาก่อนนะคะ จากนั้นจึงใช้เครื่องมือต่างๆมาช่วยในการเขียนโปรแกรมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมให้นักเรียนทำแล้วก็ส่งคุณครูนะคะ เป็นกิจกรรมตามหาน้ำหวานนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพานักเรียนไปทำ เดี๋ยวนักเรียนทำตามคุณครูเลยนะคะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ โดยที่คุณครูจะเข้าไปที่เว็บไซต์นะคะ คุณครูก็จะใช้เป็นแอป Safari นะคะ คุณครูก็กดเข้าไปเลยนะคะ พอคุณครูกดเข้าไปแล้ว อ้าว ออกก่อนนะคะ คุณครูก็จะไปที่เว็บไซต์ ป้อนชื่อเว็บไซต์ด้านล่างนะคะ คุณครูก็พิมพ์ไปเลย เอช ที ที พี นะคะ slash slash แล้วก็อะไร โค้ด ใช่ไหมคะ C O D E นะคะ dot O R G อ่า พิมพ์แบบนี้นะคะ คุณครูจะทำช้าๆนะคะ พิมพ์แบบนี้นักเรียนพิมพ์ตามเลยนะคะ แล้วเราก็จะกด go เราจะไปสู่เว็บไซต์นี้กันนะคะ go ไปเลย อ่า มันก็จะขึ้นมาให้เราเป็นรูปโลกแบบนี้นะคะ ก็ให้เลือก language ภาษาที่เราถนัดนะคะ ใครจะเลือก เอ่อ ภาษาอังกฤษก็ได้นะคะ English คุณครูไม่ว่านะคะ ใครจะเลือกภาษาเกาหลีคุณครูก็ไม่ว่านะคะ แต่คุณครูขอไปเลือกภาษาที่คุณครูถนัดนะคะ คือภาษาไทยละกันนะคะ โอเค คุณครูก็เลื่อนมาจนสุดท้ายนะคะ ภาษาไทยอยู่ตรงนี้ คุณครูก็กดไปเลยนะคะ โอเคนะคะ มาแล้วภาษาไทยนะคะ เสร็จแล้วเว็บไซต์หน้าเว็บไซต์ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นักเรียนก็อ่ะดูได้นะคะ แล้วแต่นะคะ คุณครูก็จะเข้าเรื่องเลย คุณครูก็จะไปกด คุณครูก็เลื่อนลงมาใช่ไหม คุณครูก็ไปกดคำว่านักเรียนนะคะ ตรงนี้ อ่ะ กดไปเลย อ้าว กดไปเลยนักเรียนนะคะ โอเค พอกดไปแล้วนะคะ อ่ะ คุณครูเป็นนักเรียนแล้ว ครูก็เลื่อนลงมา เลื่อนลงมา เลื่อนลงมานะคะ ให้นักเรียนเลื่อนไปที่คำว่า คอร์สที่สอง ตรงนี้นะคะ คอร์สสองนะคะ อายุ หกถึงสิบแปด ปี นักเรียนอายุเท่าไหร่เอ่ย ป.สี่ อ่ะ โอเคนะคะ เราก็กดลงไปเลย คอร์สที่สองนะคะ พอจิ้มลงไปมันก็จะมา อันนี้คุณครูทำในโทรศัพท์นะคะ ใครจะทำในคอมพิวเตอร์ก็ได้นะคะ คุณครูก็จิ้มมาเลยนะคะ ไปเลือกบทเรียนที่ สิบสาม พึ่งเงื่อนไขนะคะ พึ่งเงื่อนไขนะคะ บทเรียนที่ สิบสาม นะคะ คุณครูก็กดไปเลย เลขหนึ่ง อ่า พอคุณครูกดไปแล้วเขาบอกว่าอะไร เขาให้หมุนอุปกรณ์ของคุณ โอเค อ่ะ คุณครูหมุน โอเค มาแล้วนะคะ เราจะมาเขียนโปรแกรมกัน อยู่ ป.สี่ แล้วเขียนโปรแกรมเลยเก่งมากนะคะ นะ ทีนี้เขา เขาจะให้เราหาน้ำหวาน ให้พาผึ้งหาน้ำหวานนะคะ โดยที่ อ่า เมื่อเรียกใช้งานมาเลยอันดับแรกนะคะ ไปดูบล็อกสิคะ เขาให้อะไรมา มีไปข้างหน้า หันซ้าย หันขวา เก็บน้ำหวาน ผลิตผึ้ง แล้วก็ทำซ้ำ โอเค คุณครูจะให้พี่ผึ้งเขาเดินไปยังไงดี อ่า คุณครูไปข้างหน้าก่อนละกัน ไปข้างหน้า โอเค ไปข้างหน้า อ่ะ ลองเริ่มสิ อ้อ มันไปได้ทีละหนึ่ง หนึ่งใช่ไหม อ๋อ มันไปได้ทีละหนึ่งใช่ไหม อ่ะ คุณครูจะทำไงอ่ะ อ่ะ คุณครูลองเอาไปใส่สองอย่างนี้ใช่ป่ะ อ่ะ ลองดูซิ เริ่ม อ๋อ มันก็ไปได้สอง อ่า คุณครูไม่เอาดีกว่า คุณครูลองเอาอันนี้ อันนี้ทิ้งไปอันนึง คุณครูลองทำซ้ำ แล้วก็เอาไปข้างหน้าสอดเข้าไป ทำซ้ำกี่ครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค ห้าครั้ง คุณครูก็ใส่ลงไป ทำซ้ำห้าครั้ง ไหนลองดูซิ เริ่มใหม่ซิ โอ้ย มันไปถึงดอกไม้แล้วค่ะนักเรียน มันไปถึงแล้ว แล้วยังไงอ่ะ เก็บน้ำหวานใช่ไหมคะ ตอนนี้น้ำหวานมันยังเป็นหนึ่งอยู่ เห็นไหม เราต้องเขียนโปรแกรมเก็บน้ำหวาน อ่ะ เราเติมลงไป เก็บน้ำหวาน ตอนนี้เราเก็บน้ำหวานแล้วนะคะ เสร็จแล้วเก็บน้ำหวานเรายังไง หัน หันขวา อ่ะ เลี้ยวขวา หันขวา โอเค ไหนลองดูซิ เริ่ม อ๋อ เก็บน้ำหวานไปแล้ว หันขวาแล้ว เราก็ต้องไปข้างหน้าอีกสิคะ ไปข้างหน้าแล้วยังไงต่อ ก็ต้องเก็บน้ำหวานสิ ใช่ไหม อ่ะ เสร็จแล้วชนะแล้ว เริ่ม กุ้ง อ๋อ ยังไม่ชนะค่ะนักเรียน น้ำหวานมันยังเหลืออีกสอง เพราะฉะนั้นคุณครูจะทำยังไงดี เอิ่ม อ้าว โอเค อะไรเนี่ย อืม อย่างนี้ไปข้างหน้าแล้วก็เก็บน้ำหวาน อย่างนี้นะคะ ไปข้างหน้าแล้วก็เก็บน้ำหวานอีก สามครั้ง โอเค ไหนลองดูซิ เริ่ม ว้าว ชนะแล้วนะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ คุณทำปริศนาที่หนึ่งได้สำเร็จนะคะ โอเคนะคะ คุณครูอยากดูโค้ดนะคะ นี่ที่เราทำไปเราใช้บล็อกมาง่ายมากนะคะ แต่เราจะไปดูโค้ดกันนะคะ โค้ดของเขานะคะเป็นมหาลัยชั้นนำนะคะ สอนการเขียนโค้ดแบบ block based นะคะ แต่ภายใต้กรอบสี่เหลี่ยมนั้นนะคะ คุณต้องประมวลผลให้บล็อกของคุณแสดงในภาษา Java เนี่ยที่เป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็ภาษาวงเล็บเลขสองเลขสามอะไรเนี่ยนะคะ เขาเรียกว่าภาษา Java นะคะ ซึ่งเป็นภาษาที่กว้างแล้วก็สำคัญของโลกนะคะ ภายใต้กรอบสี่เหลี่ยมเนี่ยที่เขาเอามาให้นักเรียนลากมาใส่เนี่ยนะคะ เขาก็มาจากเนี่ยตัวหนังสือตัวภาษาอังกฤษแล้วก็ตัวเลขนะคะ เขาเขียนออกมาจากภาษา Java นะคะ โอเคนะคะ นักเรียนก็ลองไปเล่นนะคะ ลองไปเล่นดูมันมีหลายเกมมากเลยนะคะ นี่พอเสร็จด่านนี้แล้วมันก็จะมีด่านต่อไปให้นะคะ นักเรียนก็ลองไปเล่นดูนะคะ มีเยอะแยะมากมายนะคะ อืม นี่นักเรียนนะคะ เข้าไปใหม่แล้วก็ลองไปเลือกดูคอร์สที่สอง อ่า แล้วนักเรียนก็ลองไปเลือกดู นี่นะคะ ลองไปดูซิว่าอยากเล่นอะไรนะคะ โอเคนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอฝากไว้แค่นี้นะคะ นักเรียนก็ลองไปเล่นดูนะคะ ตามใจชอบเลยนะคะ ไม่มีการบ้านให้นะคะ ให้นักเรียนไปเขียนโปรแกรมอย่างสนุกแล้วกันนะคะ สำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ